วัสดีครับมาอยู่กับช่อง Nacc Channel นะ ซึ่งเดี๋ยวจะชิม หวานเจี๊ยบเลย
ใครทำครับเนี่ยแก้วนี้มันคือน้ำอะไรครับ
น้ำมะนาวผมทำเอง
เก่งครับเรามีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ก็เอาน้ำมะนาวมาสับ แล้วก็เอาใส่ที่บีบมะนาวแล้วก็บีบน้ำมันจะออกมาครับ แต่อย่าลืมจานด้วยนะครับ ไม่ก็ที่บีบส้มนะ
ครับ
แต่ห้ามมีที่บีบส้มนะโอเคไหมครับ แต่แล้วก็ ทำแบบนี้เลยนะครับ เอาน้ำมะนาว น้ำเชื่อม แล้วก็น้ำแข็งมาใส่นะครับ แล้วก็เอาแก้วแบบเนี้ยมาใส่
อืม ครับมะนาวไม่เปรี้ยวเลยใช่ไหมเพราะเราใส่น้ำเชื่อมใช่ไหมครับ
ไม่เปรี้ยวครับเพราะผมใส่น้ำเชื่อมกำลังดี
ไหน
น้ำเชื่อมไม่ถึง 45นะครับนะ
งั้นน้ำมะนาวเท่าไหร่ครับ
น้ำมะนาวก็20
เก่งครับ แล้วก็เกลือนิดนึง
เกลือนิดนึงด้วยนะครับ
แล้วก็คนๆนี้ผมคนเองหรือเปล่าครับแก้วนี้
ผมคนเอง
ใส่เองเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อันไหนดูอีกครั้งนึงครับชื่นใจหรือเปล่าครับ
นี่ คนแบบนี้
อ่าไหนดูซิชื่นใจไหมดูอีกครั้งหนึ่ง อ่า
ยังเปรี้ยวนิดๆ
<laughs> มีวิตามินสูงวิตามินซีสูงใช่ไหมครับช่วยรักษาหวัดเลยช่วงนี้ใครเป็นหวัดต้องให้กินเลย
ใช่ ใช่ น้องผมนะครับ ตัวเล็กนั้นจะอ้วนนั่น
จะอ้วนเหรอจะอ้วนเป็นหวัดเหรอ
จะอ้วนยังไม่หายเลย
จะอ้วนต้องให้กินวิตามินซีเยอะๆใช่ไหม
วันนั้นทำท่าจะหายอยู่พอกลับมาจากโรงเรียน เอ้า เป็นอีกแล้ว
<laughs> หน้าฝนครับเป็นกันบ่อย อ่าเดี๋ยวว่า
ใช่เดี๋ยววันนี้จะมาทำสลามด้วย
อ่าฮะ
วันนี้จะมาทำสลามด้วย
เราไม่มีกาวนะ ต้องไปหากาวก่อนวันนั้นหม่าม้าไปร้านมันไม่ขาย
ก็เดี๋ยว ไปหากาวให้ค่ะ
ไม่กาวใส่ไม่มี